สวัสดีค่ะ
PD คนเก่งของเรา
แนะนำตัวเองเป็นทางการนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะโอชิลิตาพัฒน์ผลกิจ PD มิสแกรนด์5จังหวัดนะคะ
จังหวัดอะไรบ้างครับแม่โอชิน
ฉะเชิงเทราจันทบุรีบึงกาฬอุตรดิตถ์พัทลุงค่ะ
เป็นยังไงบ้างทั้ง5จังหวัดปีนี้
อืม
สนุก
ควบคุมการผลิตยังไงบ้าง
สนุกได้เด็กดีเด็ก enjoy ร่าเริงแล้วก็
อืม
มี energy เพราะว่า เหมือน ละลายพฤติกรรมเรียบร้อยเนาะละลายพฤติกรรมแต่เขาก็สนุก enjoy PD เป็นไงลูกก็เป็นไง
เออ
Enjoy ม่วนจอย
ถามงานเมื่อวานนิดนึงเห็นว่าที่ว่าไม่ได้มอบมงในตอนมิเชลเป็นยังไงบ้าง
ว่า ใช่เพราะว่ามิเชลไปเมืองนอกไปอยู่เยอรมันก็เลยพอดีเมื่อวานมีโอกาสมิเชลลาตำแหน่งก็เลยน้องก็เลยมอบมงให้เป็นทางการนะคะถึงจะไม่บนเวทีแต่ก็เนาะรุ่นพี่สู่รุ่นน้องทุกคนมีเหตุผลปัจจัยไม่เหมือนกัน
อืมแล้วก็ให้
เรียบร้อย
แฟนๆมาเจอน้องด้วยเป็นไง
ใช่ แฟนคลับมิเชลก็น่ารักมาก
อืม
ถ่ายคลิปลงแท็กมาเต็มเลย
อืม
ขอบคุณด้อมมิเชลด้วยขอบคุณมิเชลด้วย
อืมยังมีภารกิจอะไรอีกไหมตอนนี้
มีตอนนี้เดี๋ยวทั้ง5จังหวัดเนี่ยจะเดินทางไปที่จังหวัดนั้นๆเดี๋ยวไปมาแล้วคืออุตรดิตถ์ไปถ่ายทำ VTR มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปจะเป็นฉะเชิงเทราจันทบุรี พัทลุง แล้วก็บึงกาฬก่อนแล้วก็ฝากบึงกาฬด้วยเพราะว่าเดี๋ยวได้รับเชิญไปรำบวงสรวงงานประจำปีของปู่อือลือนะคะวันที่21นี้แล้วเดี๋ยวไปแจกโรงทานด้วยนะคะน้องไมวิน
อืม อืม
เตรียมการเรียบร้อย
มีคนไหนรำถวายบ้าง
มีน้องไมวินแล้วก็ ของอำเภอของจังหวัดเขาเลยของบึงโขงหลง
อืม
น้องวินก็รำนามบนแท่นนะคะคล้ายๆแบบที่นครพนม
อืม อืมแล้วการเตรียมพร้อมของน้องๆเป็นยังไงบ้างที่ว่า
ดีค่ะตอนนี้ก็
สู้มงใหญ่
เรื่องเสื้อผ้าไม่ห่วงอยู่แล้วนะตอนนี้ก็เตรียมเรื่อง กลยุทธ์ต่างๆการขายของการทำโซเชียลการออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่กดดันไม่กดดัน
ไม่กดดันคาดเป้าหมายเด็กเราจะเข้าถึงระดับไหนยังไงไหม หรือว่ามงไปเลย
จริงๆจริงๆพี่โอชินไม่ค่อยได้คาดหวังเพราะไม่อยากกดดัน แต่ไปถึงจุดไหนก็ยินดีหมดยินดีหมดแต่คิดว่าน้องทำได้ ถ้าแหมใครๆก็อยากได้ top 5เนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะ ว่าโอชินเนี่ยได้มาแล้วทุกรางวัลเหลือ top 5
เหลือ top five
เหลือ top 5 นี่แหละยังไม่ได้เพราะฉะนั้น ปีนี้ถ้ามีโอกาสก็คิดว่า น่าจะเข้าไปยืนได้
อืม
รอลุ้น
PD ยอดเยี่ยมด้วยไหม
อยากได้นะ อยากได้ ไม่ถ่อมตัวเลยอยากได้ลองนับดูแล้วยังไม่หลุด แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่า
อืม เออ
รอ
เออโอเคก็
ลุ้นอยากได
สุดท้าย
้ตัวที่2
สุดท้ายแม่โอชินฝากน้องๆเลย
ฝากด้วยนะคะมิสแกรนด์5จังหวัดนะฉะเชิงเทราจันทบุรีพัทลุงบึงกาฬอุตรดิตถ์น้องๆเอเจนซี่ดีมากตอนนี้ก็สดใสร่าเริงนะคะกำลังทำไม่กดดันนะพูดง่ายๆแล้วก็เขาสนุกกับการทำงานแล้วก็การประกวดเพราะนั้นคิดว่าบนเวทีน่าจะทำได้ดีฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณแม่โอชินมาก
โอเคครับ